ก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของการเล่นของเราใน2อเส้นแรกเนี่ยเรารับเสร์ฟไม่ได้นะครับในเรื่องของการเล่นรวมถึงเราเก่งไปนิดนึงในเรื่องของการเล่นนะครับไม่ค่อยฟรีพอ2เส้นหลังเนี่ยเราพยายามปรับนะครับในเรื่องของการเล่นเด็กๆเล่นได้ฟรีขึ้นนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งของเยอรมันเองครับก็นักครับแต่เด็กๆของเราชูเต็มที่ครับในเรื่องของการเจออเมริกาครับ ได้นิดนึงนะคะแต่ว่าพวกเราก็ได้ทำเต็มที่แล้วมันก็าจะมีข้อผิดพลาดของเรา Z 1, Z <Okay. S 1> <laughs> เซตหนึ่งเซตสองอะเรื่องของการรับเซิร์ฟมันอาจจะยังไม่ดีแต่พอเซตสามเซตสี่เราเริ่มรับเสิร์ฟได้เราเริ่มปรับกลยุทธ์หรือว่าอะไรของเราได้ก็ถือว่าเออก็ถือว่าถือว่าพอใจก็ยังไม่พอใจ <laughs> แต่ว่าอาจจะต้อง อเมริกาก็อาจจะต้องกลับกลับไปดูตัวเองเล่นแล้วก็หาวิธีที่จะสู้กับอเมริกาพวกนี้ค่ะเห็นไหมคะเหมือนช่วงแรกอะเหมือนทุกคนแบบเหมือนค่อนข้างค่อนข้างจะเหนื่อยมันมันมันไม่ถึงกับคำว่าเหนื่อยอะอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนแบบทุกคนแบบเหนื่อยด้วยอากาศมันแห้งด้วยหรือเปล่ามันก็เลยแบบเหมือนแบบระบบหายใจมันแบบใช่ใช่ทุกคนแบบดูหอบไปหมดเลยเแบบช่วงแรกมันไม่เป็นแบบ ไม่เป็นอย่างที่คิดเหมือนพวกเราก็พยายามที่จะแบบช่วงแรกอะเหมือนเล่นแบบไหนก็ได้แค่พยายามกระตุ้นตัวเองแล้วก็กระตุ้นคนในทีมแค่นั้นโอยิ้ยเพิ่งแมตช์แรกเองอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่างไรแม่นะคะพวกเราก็พยายามอยู่เต็มที่เนี่ยพวกเราก็เหนื่อยเนี่ยชาวทุกคนก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเชียร์ดึกค่ะขอบคุณค่ะ